นวลจันทร์ไม่รู้จริงๆค่ะ ว่าพี่ขวัญฟ้าเขาเป็นชาวเชียงของ แต่มันก็พิสูจน์ได้แล้วไม่ใช่หรือเจ้าแม่ ว่านวลจันทร์ถูกไอ้พวกชาวเชียงของมันไล่ปั้มมา พี่ขวัญฟ้าเป็นคนช่วยเหลือนวลเอาไว้ คนชาวเชียงของ มันไม่ได้เลวร้ายไปซะทุกคนนะเจ้าแม่ ไม่ว่าจะเป็นคนจรมอนหมิ่นยังไง แม่ไม่เคยรังเกียจ แต่ยังไงมันก็เป็นผู้เชียงของ ลูกจะรักกับมันไม่ได้แม่เกลียดมันได้ยินไหม
แม่ครับ แม่ใจเย็นๆก่อนนะ ขวัญฟ้ารักน้องนวลจันทร์จริงๆขวัญฟ้าดูแลน้องนวลจันทร์ได้ ขวัญฟ้าดูแลแม่ได้ แม่ให้โอกาสผมหน่อยนะครับแม่แม่อย่ารังเกียจผมเลยนะแม่ใจเย็นๆก่อน
ฉันไม่อยากได้ยินอะไรทั้งนั้น
ใจเย็นๆก่อนนะครับ
ฉันบอกให้หยุดไง
ทำไมแม่ต้องรังเกียจผมด้วยนะครับแม่
แกรู้ไหม ว่าทุกวันนี้
นวลจันทร์
ไอ้คำว่าเฉลย มันเปรียบเสมือนกับหนาม ที่มันทิ่มแทงใจฉัน ฉันจะต้องเจ็บต้องปวดต้องทรมานแค่ไหน ก็เพราะว่าไอ้พวกเชียงของไง แม่พอได้แล้ว ลูกอยากรู้ด้วยใช่ไหม เคยถามแม่มาตลอดไม่ใช่เหรอ ว่าพวกมันเนี่ย พวกมันฆ่าพ่อของลูกอะ พวกมันฆ่าพ่อของลูกไปดูหน้าต่อตาแม่ แม่ช่วยอะไรพ่อไม่ได้เลยมันฆ่าพ่อของลูก แล้วแม่จะยอมรับมันได้ยังไงไม่ได้นะลูก ลูกอย่าไปรักกับมันนะลูกนะ หนูไม่เข้าใจแม่นะ แต่แม่ก็ต้องเข้าใจหนูเหมือนกัน เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น พี่ขวัญฟ้าเขาไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นอะไรด้วย ไม่ใช่ว่าหนูไม่รักแม่ แต่หนูอยากให้แม่เปิดใจ พี่ขวัญฟ้าเขาเป็นคนดีจริงๆนะจ๊ะแม่ แม่เปิดใจ เขาดูแลเราได้เป็นคนดี จนลืมคำพูดลืมความหมายของแม่ ลูกรักมันมากใช่ไหมลูก แม่
แม่ครับ
ตอบแม่มาสิลูก
แม่ใจเย็นๆก่อนนะ
รักมันมากใช่ไหม แม่คือชีวิตของนวล แต่ว่าพี่ขวัญฟ้า เขาก็ทำให้หนูได้รู้จักกับความรักเหมือนกัน นวลก็รักแม่นะแม่ หนู แม่เข้าใจแล้ว แม่ผิดเองนวลจันทร์ไม่ต้องร้องนะลูก แม่ขอโทษ แม่ขอโทษที่ห้ามความรักของลูก แม่จะไม่ทำอีกแล้ว ถ้าลูกอยากรัก แม่ก็จะไม่ห้าม แต่แม่เคยตั้งปฏิญาณตนเอาไว้
แม่ใจเย็นก่อนนะแม่
ว่าจะไม่ขอเกี่ยวดองไอ้พวกเชียงของเด็ดขาด
แม่ครับ
แม่เถอะลูก
แม่ให้โอกาสขวัญฟ้าเถอะนะครับแม่
รักกัน ก็ไปอยู่กินกันให้มีความสุข แม่อยู่ที่นี่ได้ แม่ทำไมแม่พูดแบบนี้แม่มีของขวัญที่จะมอบให้กับลูก ลูกรู้ใช่ไหม ว่าดาบเล่มนี้ คือดาบที่พ่อของลูกรักมากที่สุด ที่พันเพชร พี่รอเมียด้วย
ตัดสินใจเพื่อทองตัวเอง ก่อนที่เธอจะสิ้นใจ
แม่
เธอมองเห็น
ทำอะไรไม่ทำอะไร
เสียงช้างสามเสียน เธอรู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นใครมาจากไหน การตายของเธอ เหมือนเธอจะมีความสุข
แม่ครับไม่ต้องมา
เมื่อรู้ความจริง ว่าเด็กคนนี้เป็นใคร
แม่ ไม่ต้องมา
ร่างแม่ลำพัด คู่ดาบ ของ คอ ไม่อาจจะค ง กลับคืน แม่ไม่ขัดข้อง มันคม คืนแล้วต้องน้องเตือนใช่ฝัน ร่างแม่ลำพัด ดับเป็นผี ยกน้อง พี่ ขวัญฟ้า อย่าเปลี่ยนใจ ในวาจา พี่จงสัญญาเถิดมัน
แม่หลับสนิท ทิ้งปริศนา กลับชี้ ของช มาสามเสียน
ทำไมแม่ทำแบบนี้
ขวัญฟ้าสะดุด หรือมีจุดเปลี่ยน อะไร อาจเพียน แปรผัน น้องจะไม่ช้ำเพราะคำชาย สาบานเอาไว้ ต่อหน้า พี่ยืนยัน ให้สัญญา จากปากขวัญฟ้า อย่าหวั่น พี่ยืนยัน ให้ สัญญา จะมีแต่ ขวัญฟ้า กับนวลจันทร์ แม่ ขวัญฟ้าจะขอสาบาน ต่อหน้าดาบของแม่เล่มนี้ ว่าขวัญฟ้าจะขอรัก และจะดูแลนวลจันทร์ ให้เท่ากับชีวิตของขวัญฟ้า ถ้าหากว่าวันใด ที่ขวัญฟ้าผิดคำสาบาน ขอให้ขวัญฟ้า ต้องมีอันเป็นไป ด้วยดาบของแม่เล่มนี้ครับแม่นวล ขวัญฟ้าสาบานครับแม่
ขวัญฟ้าให้สัตย์สาบานต่อหน้าดาบ ต่อหน้าศพของนวลปรางผู้เป็น